ขบวนแห่พัดยศมาใกล้แล้วเด้อพี่น้อง
อาจุดใส่ละ
แห่พัดยศบ้านหนองบัวสะอาด มาฮอดบ้านคูขาด ตำบลหนองบัวสะอาด อำเภอบัวใหญ่อยู่ในตำบลเดียวกัน มื้อนี้เพิ่นแห่พัดยศ แต่ว่ายายสมหวานบ่ได้ไปนำหมู่คาเร่งงานอยู่ สิมาลัดเฮ็ดบุญนำเพิ่นแล้วก็สิฟ้าวกลับไปเร่งงานคือเก่า ขบวนใหญ่เติบอยู่เด้พุ่นยาวเหยียดเลยยามใดสิมาฮอดบูพูนป้าเฮ็ดบุญก่อนแนวนั้นมาจับกล้องให้หลานหน่อยเด้อสิเฮ็ดบุญจะข้าวสิวางอัน อันข้างหน้านี่คือรถเครื่องเสียงบ่
รถนำขบวน
อ๋อ
เขาเรียกรถนำขบวน
มื้อนั้นเห็นมันงามเฮ็ดต้นต้นเทียนเม็ดบักใหญ่ๆเลยถ่ายให้เบิ่ง
จ้ะ
รถเทียนน่ะเทียนล้วนๆเลยโคราช
อืม
โอ้เขาก็เห็นรถเทียนล้วนๆละ
บัดนี้ซุ่มเต้นเต้นดีๆป้าก็เต้นนำเขาเนาะ มันม่วนเพลงโคราช
ขบวนยาวเติบอยู่เด้พี่น้องพุ่นตอนนี้มาฮอดอันในกลางบ้านของบ้านคูขาดบ้านของคุณยายสมหวานแล้ว
จ้าเด้อจ้าเดี๋ยว
ก็สิลัดอยู่นี่ล่ะบ่ได้บ่ได้ไปนำเพิ่นเก็บดอกไม้ไว้ถ้าทำบุญนำเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาใกล้ๆก่อนเด้อโอ้ป้าเพิ่นก็ท่าเฮ็ดบุญนำมาลัดอยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปนำเพิ่น <laughs> มาลัดเอาอยู่กลางบ้าน ได้ยินเสียงอันเคียงดนตรีฟ้าวแล่นออกจากจักรปิดบ้านมาเลย
อ้าวมื้อนั้นเขาจะจกแต่เบ็ดในสุรินทร์เพิ่นลงปั๊มน้ำมันเพิ่นยังว่ามาเบิ่งซุมนั่นเหลียวอันหมูเขาเหลียวหยังเหลียวแล้วความดีเอ่อ
หนูจันมาบ่บ่ได้ยินบ่บุหนูจันน่ะ
บรรยายนิสัยคือคือแท้
เจ้าเห็นอันตรงง่ายๆเจ้าอะ
ขบวนยาวๆ
หินใหญ่ๆแม่มาตัด
เดี๋ยวให้เพิ่นมาใกล้ๆก่อนเนาะ
สั่งสั่งเอาเขาสั่งคนใหญ่ๆ
ยาวเติบอยู่พูน
สั่งใน TikTok
ขบวนยาวเติบอยู่มาแล้วมาแล้ว
ที่อสม ที่อสมว่าทะเบียนรถ
อันนี้คือถนนเส้นกลางหมู่บ้านบ้านคูขาดอำเภอบัวใหญ่บ้านคุณยายสมหวานนะจ๊ะ
หยังมึงก็ได้เนาะ
เพิ่นมาไกลแล้วคุณผู้บ่าวเสียแดง ลูกหลาน
เอาไปขี่อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นบ่
อ๋อคันขี่ไก่มันบ่ดังเพลงเพิ่นน่ะ
เป็นหยัง
เพิ่นเชื่อมบลูทูธโทรศัพท์ผมเพิ่นให้ผมเปิดให้
อ๋อ <laughs> เลยอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้ <laughs> เออเลยอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้
ได้ยินว่ามึงมีส่วนร่วมอยู่บ่
นั่นน่ะเลขสามแปดแปดว่า
ที่เดคนไทยอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฝ้าวยังจำจำที่มาหาคนถ่ายรูปได้นี่
ว้าวว้าวเดี๋ยวรถประชาสัมพันธ์ตัวพวกกูเดี๋ยว
ฝ้าวไปใส่อะ
กูเดี๋ยวพันหน้ากูเดี๋ยว
อ้าวบักนึงคือว่าอันเพิ่นให้อีหยังไอ้เชื่อมบลูทูธอีหยังบักเสือแดงอ่ะ
ฮะ ไป ออกลำฟองไปเชื่อมบลูทูธให้แล้ว
โอ
อันมันก็ได้มี
้
มันให้เอามอเตอร์ไซค์ไปลัดอยู่บ้านนั่นมันบ่ไปตะเช้าพอได้ขึ้นรถเลย
ส่วนร่วมเนาะซั่นเด้
เออ
อ้าวมันไปใส่มื้อเช้านี่
มันไปลัดอยู่บ้านน้องทม
เวลา <laughs> เออ
อันมันก็ได้มีส่วนร่วมเนาะพ่อเนาะซั่นเด้ล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาไกลแล้ว
อันนู้ว่ามาถามไอ้น้องว่ามันคือสิคือเงียบแต่มันมีคนบ่ไอ้น้องว่าโอ๊ยก็ไปเบิ่งนี้เปียกมันเต็มหนทางอยู่ตัวไอ้น้องว่า
<laughs> เคียงเพิ่นบ่ดังแฮงคัก
จ้า
เพิ่นบ่ดังนี้
ข้อยได้ยินพ่อแอบแอบข้อยว่ามันพ่อใหญ่อ้อยอั่นเปิด ก็เลยแล่นมา
แนะนำดอก
เอาป้าเฮ็ดก่อนป้าเฮ็ดก่อน
เอาไปนี่ล่ะเราคอยเอา
ครับพี่น้องนะครับพี่น้องชาวบ้านผู้ขาดนะครับได้ยินเสียง
ไอ้ละ ไอ้ละมาจับกล้องให้แม่แน่แล้ว
อันเดบอก
ประชาสัมพันธ์นะครับได้สยิขบวน้แห่สมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศ
มาแล ว โอ้ นผู้ใหญ่บ้านคนรอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ของท่านพระครูวรยานเทวาพิจิตรนะครับหรือว่าพระอาจารย์เตี้ยนะครับหลวงพ่อเตี้ยแล้วแต่พี่น้องชาวบ้านผู้ขาดเท่านะครับที่เอิ้นสรรพนามของเพิ่นนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูวรยานเทวาพิจิตรนะครับได้มาสอน
สวัสดีค่ะ ไอ้ล่ะจับให้แม่เนี่ย
ผู้พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะ
โอ้ย
เอาเป็นหยังอ่ะ
ครับโรงเรียนบ้านผู้ขาดโศกล่างสามัคคีนะครับสอนอยู่หลายปีนะครับพี่น้องชาวบ้านเฮา
สวยจังเลย
ก็คงสิคุ้นเคยนะครับศิษยานุศิษย์นักเรียนนะครับที่ได้เรียนศีลธรรมนะครับครูพาสอนศีลธรรมในโรงเรียนบ้านผู้ขาดโศกล่างสามัคคีนะครับวันนี้พระเดชพระคุณท่านพระอธิการเกต
ขอบคุณครับ มาแล้ว ฮ้อนแดดบ่จ้า ฮ้อนกะอดเอาเด้อได้บุญดอกค่ะ
ยานาสังวโรเจ้าวาดวัดประชุมเทวาวาส
เพิ่นบ่มีแนวกั้ง
บ้านหนองบัวสะอาดนะครับได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์
<laughs> ผมต้องอยู่สูงเด้
เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดลาดจันโท ในพระราช
อันนางฟ้า
บ่บ่มีคนย่างฟ้อนเลยจ้ะนี่
นิรนามท่านพระครูวรยานเทวาพิจิตรนะครับเรียนเชิญพี่น้องชาวบ้านผู้ขาด
บ่มีคนนั่นย่างฟ้อนติ นางรำคือบ่ลงมาฟ้อน
ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณนะครับร่วมถวายองค์บาสันพระ
โอ้ยนางรำแหมนางรถวะนี่แหม
พระราชทานตั้งสมณศักดิ์นะครับเป็นพระครูวรยาน
นาง นางรำขึ้นรถเบิด
นี่ตอนน่ะในหมู่บ้านน่ะสิฟ้อนจักกันนี่เนาะ
แม่น
ที่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไปไปไปตามสบาย
ยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณนะครับโรงเรียนบ้านผู้
อืม หัวหนองหรือหนองบัว
โอ้ที่ไปไปพูดอีกที
โอ้เพิ่นไปหัวหนองพุ่นติขบวนยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
นี่ในระดับคุณครู
ดนตรีอยู่ข้างหลังม่วนฮึบฮึบ เสียดายเด้บ่ได้ไปฟ้อนนำหมู่ <laughs> เสียดายเด้ หนูจัน มาทันอยู่ติหนูจัน <laughs> ไปแล้ว
ผู้นำทาง ครับ รถเนาะ
คือบ่ฟ้อนน้ำจ้าคือบ่ฟ้อนน้ำ
ฟ้อนเนี่ยล่ะ
ความความว่าดีเวลา
ฟ้อนน้ำ
สวัสดีค่ะ
ไปน้ำฟ้อนนี่
<laughs>
เอาฟ้อนนี่หลีมันส่งเมียมาหลายบาท
ส่งเมื่อยแล้วติ
เออ
แต่แม่เนี่ยแม่นมาหอนี่จะเสาแค่ไหนเนาะ
อืม ไปเด้อ
ไปแล้วบัดนี้พี่น้องยายสมก็สิไปเฮ็ดงานแล้ว ไปเรียนงานก็เด้อบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ
ใส่โจงกระเบน
บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณที่มาชมคลิปนะจ๊ะอันนี้คือแห่พัดยศบ้านหนองบัวแต่ว่าเพิ่นมาผ่านบ้าน ผ่านบ้านคุณยายสมหวัน นะจ๊ะก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง หวัดดีจ้า